สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ในเกม Ranger นะครับกับ ไอ ดี อ่า ไอ ดี สามผมนะ แล้วก็วันนี้ก็จะมารีวิวไอแอลลี่โกโก้แสนหวานนะครับเป็นตัวบินธาตุมืดนะสายไหวพริบนะ ก็วันนี้ผมก็จะลองมา test damage ป้อมนะครับว่ามันตีแรงแค่ไหนนะว่าใช้กับตัวบินอีกตัวหนึ่งอย่างโคนี่บินนะครับที่ไม่ใช่แสงมืดนะเป็นโคนี่ธาตุไฟนะครับ มาดูว่ามันจะจบป้อมเร็วแค่ไหนนะโดยที่ วันนี้ผมไม่ใส่เกียร์เป็นเกียร์เหมือนเกียร์ตีป้อมเลยนะเหมือน พวกตัวไวพริบไอ้ป้องไวเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะตีป้อมแรงขึ้นไหมนะแต่ก็มาลองดูนะ เดี๋ยวผมปิดการแจ้งเตือนแบบนึง อ่ะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ลีกทองสองนะครับอ่าทีมป้องกันก็ค่อนข้างเละหน่อยนะเพราะว่าผมเล่น แปลกๆหน่อย ไม่รู้ทำไมนะบอทมันดูกากๆไงไม่รู้อ่ะทีมนี้ ไป ก็ทีมผมที่ใช้ที่อ่าทีมที่ใช้ตอนนี้ก็ตาตอนนี้ครับมี ไทจิมียามาโตะนะมาบัฟวิ่งนะครับแล้วตัวอ่าความสามารถอ่า โล่บาเรียสมบูรณ์แบบสองตัวนะก็น่าจะใช้ได้ยาวๆนะครับ ไป let's go ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวธาตุอ่าเป็นตัวไหวพริบนะมันอาจจะตีป้อมเบาหน่อยนะครับแต่ถ้าเอามา buff นี่ก็คือว่าแรงเหมือนกันนะเอา buff ให้พวกแบบแซนดี้เออเอามาพวก buff ให้พวก แบบโคนี่นะครับให้มันตีป้อมแรงขึ้นนะก็ถือว่าใช้ได้นะ ทำให้จบป้อมไวขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปั้นเก้าดาว max อยู่นะแต่ตอนนี้ขอรอวันศุกร์ก่อน ความสามารถแร่พันธุ์นี้ก็ยังโหดเหมือนเดิมนะ ผมว่าผมไปเองดีกว่า อ่าชนะนะตาแรกนะ มาทีมต่อไป เป็นทีมนี้นะไม่มีตัวกันบินนะเรียบร้อยอันนี้ก็ชนะง่ายนะ พยายามให้พวกตัวที่มีบาเรียสมบูรณ์แบบไปอยู่ข้างหน้าสุดนะครับมันจะทำให้ อ่าเราสามารถ อ่าชิดป้อมได้เร็วขึ้นนะทำให้เรามีโอกาสโดนดันกลับมาช้านะถ้าไม่โดนความสามารถพันนะครับเดี๋ยวรอดูก่อนว่าผมจะเปิดได้ตัวธาตุมืดไหมนะที่เป็นตัวที่มีความสามารถในการกันพายุนะครับเอามาเล่นนะน่าจะโกงกันเยอะเลย จะได้ความสามารถกันพายุมานะอ่าแบบนี้ผมไม่ต้องไม่ต้องพัดไม่ต้องใช้เทมนะ อ่าชนะนะตัวพื้นชนะด้วยไม่น่าเชื่อ ด้วยความว่าทีมเขาเป็นตัวเก่าเยอะเลยนะอาจจะเลยมันชนะง่ายแหละ อ่าดูนะ อืม ใช่ ทีมเขาเป็นตัวเก่านะก็เลยชนะง่ายแหละอ่ะลองซ่อนเลนดูกัน ไม่รู้ว่าจะไหวไหมแต่ก็ลองดูนะครับถ้าสมมติเขามีตัวกันบินก็คือจบนะ แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะมีทุกทีมนะว่า ช่วงนี้ตัวกันบินมันตัวบินมันเยอะนะฮะมาละหนึ่ง แต่ดูกันว่าจะกันฆ่าตัวกันบินได้ไหม อ่ะเดี๋ยวแพ้เลย รีบๆจบนะครับว่ามันมีตัวกันบินนะ นี่เห็นไหม โอ้โหบอสมืดอัพธาตุด้วย มันจะเอาอะไรไปชนะเนี่ย โอ้ยกดผิด ใช้โคนี่ไอดอลได้ไหม อ่าทีนี้นะ อ่า เซตพันนะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าเซตพันนะ ไป มีตัวตัวพื้นแรงก็จริงแต่ไม่มีตัวกันบินก็เท่านั้นนะครับเราก็ชนะได้อยู่ดีนะ ก็มันไม่ค่อยบัฟนะอ่ะนี่บัฟละอ่ะจบเลยมาบัฟตอนจะชนะพอดีนะ ถ้าถ้าให้มันบัฟมันก็จะจบปั๊มปั๊มไวนิดนึงนะ อ่าทีมนี้นะชิเงอุเก้าดาวแม็ก ไป ตีแบบไม่สนทีมนะ ถ้าไม่มีตัวการบินนี่คือเราโอกาสชนะเราเยอะกว่าแล้วนะ อุ้ยตัวบินเขาไม่ตายด้วยนะโดนพัดไอโดนแช่ไม่ตายนะ อันนี้ก็มีโอกาสที่เราจะแพ้สูงนะ นะกดไอเทมหมด อ่ะชนะนะ อืมเดี๋ยวผมไปซื้อขนเพิ่มแล้วกัน มีมีมันไม่แลกด้วยอ่ะนี่ ไป ได้อยู่ อ่ะทีนี้นะ อุ้ยบอสอัปเกรดธาตุนะ เก้าดาวเลย อาจจะยื้อไม่ไหวนะแต่ลองดูก่อน อ่าชนะนะ รอบนี้อาทิตย์นี้ผมน่าจะจบเพชรสองได้นะอุ้ยเขาเปิดได้บาร็อกด้วยนะแต่ยังไม่ขึ้นเก้าดาวไอเดียมาขึ้น hyper นะ ลองกัน โอ้ยตัวบินเตะทีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ โคตรแรง ไม่ตายด้วย อ่าแต่ผมชนะนะ ก็โดยรวม เล่นเจ็ดตานะครับแพ้หนึ่งนะแพ้หนึ่งเพราะว่าเป็นเขามีตัวการบินนะ ก็มาดูว่าเขา ทีมตรงข้ามก็โอ้ทีมนี้ก็โหดเอาเรื่องกันนะ อ่าทีมนี้โอ้รู้แล้วทำไมเขาตีป้อมแรงนะเขาใส่ แบบนี้นะครับ มีตัวนี้ด้วยนะมาพับ ก็โดยรวมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับมาอ่ารีวิวตัว บินใน พี พี นะครับว่ามันตีแรงขนาดไหนนะแล้วก็ด่านแล้วก็ทีมผมตอนนี้ก็ ใช้แอลลี่จนผ่านอ่าด่านด่านยากจนครบแล้วนะก็เลยแบบ ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว ก็เลยปรับปรับเซตเกียร์จากปล่อยตัวไวมาเป็นตีป้อมนะก็ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปวันนี้นะแล้วก็ผมก็เปลี่ยนเกียร์ไอ้ เกียร์ เอส เอ็ม แล้วนะ ว่ามันเลือดน้อยเกินไปนะครับห้าสิบล้านกับตัวแทงแสงมืดนี่คือน้อยมากนะผมก็เลยเปลี่ยนให้เป็นร้อยล้านนะครับ ก็เลยรวมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ